นี่เป็น ym นะครับ 357 นะ อันนี้คือจะมาเตือนทุกคนที่ใช้รถ ym อยู่นะครับ ให้เปิดดูข้างในนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ 357 นี่นะครับ ที่โรงงานมันทำมานะ ประกอบมาจากโรงงานนะครับ นี่สายไฟ นี่นะสายไฟ สายไฟหน้าเรานี่แหละ นี่นะซ้ายขวา นี่คือสายไฟ นี่ อันนี้ คือแก้ไขแล้วนะครับ นี่จากโรงงาน เดี๋ยวเอาตอนมาแรกๆให้ดู นี่ ไอ้ตรงนี้นะ มาแรกๆคือมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ มันจะสอดอยู่ตรงนี้นะ นี่สอดอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือพันเทปแล้วนะ จริงๆมันต้องมาทางนี้ครับเนี่ย มันต้องมาจากลอกนี้นะ ถ้าใครมีรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองไปเปิดดูนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ เหตุผลก็คือนี่ครับ มีจะมีรอยสนิม มองไม่เห็นว่านะครับ นี่นะรอยสนิม มันเข้าไปกัดสายไฟนะครับ วันนี้ผมลองหมดฟิวไปตัวละ10 บาทนะฟิว ที่อื่นขายยังไงไม่รู้ ฟิว20ค่ามัน20นะ หมดเป็น10กว่าตัววันนี้ตัวละ10 บาท ถ้าใครมีรถรุ่นนี้นะครับ ym นะ ลองไปเปิดดูของตัวเองนะครับ ถ้าใครเปิดออกมาแล้ว สายไฟอันนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ที่เขาทำมาแล้วนะแต่ไอคนประกอบนี่มันดันยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ มันไม่ยัดเข้าตรงนี้ ถ้าเทียบอีกฝั่งนะครับ ฝั่งนี้มันจะไม่มีนะ มีแต่เหล็ก นี่ครับเหล็กโล้นๆเลยฝั่งนี้ เพราะมันไม่มีสายไฟมาไงครับนี่มีเหมือนกันเขาเว้าไว้ แต่ฝั่งที่มีสายไฟเขาทำลูกยางเขาทำยางไว้ให้ แต่ไอคนประกอบมันดันมายัดใส่ตรงนี้ เหตุคือสายไฟก็รั่วครับ เหล็กบาด สุดท้ายฟิวขาด ถ้าใครมีรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ลองไปย้ายดู